อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
บลิงค์เดือดอีก ตั้งคำถาม YG ดูแลจีซูอย่างเท่าเทียมหรือไม่ หลังไม่เห็นภาพนี้ ท่ามกลางความตื่นเต้นของการนับถอยหลังคัมแบ็กของ blackpink บลิงค์บางคนรู้สึกไม่พอใจหลังจากความไม่รอบคอบในการโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมอย่างเป็นทางการของวง เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน บลิงค์รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้เห็นวิดีโอ ทีเซอร์ตัวแรกของเจนนี่และโรเซ่สำหรับคัมแบ็กนี้จากนั้นการวางภาพในอินสตาแกรมของ blackpink ก็เปลี่ยนไป โดยมีภาพขนาบข้างวิดีโอทีเซอร์ของสมาชิกแต่ละคนทำให้มองไม่เห็นภาพของจีซู เรื่องนี้ทำให้บลิงค์รู้สึกไม่พอใจ เพราะรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มักเกิดกับจีซูตลอด ทำให้แฟนคลับต่างออกมาเรียกร้องให้ YG แก้ไขปัญหานี้ แฟนคลับได้ออกมาติดแฮชแท็ก จีซู deserve better แสดงความต้องการให้ค่ายดูแลเธอให้ดีกว่านี้ บลิงค์ชาวจีนบอกว่าบริษัทต้องแก้ไขเรื่องนี้ อย่ามองว่าเป็นปัญหาเล็กๆ หลังจากนั้น YG Entertainment ได้ทำการลบโพสต์ ก่อนจะแก้ไขโพสต์ใหม่ซึ่งมีจีซูรวมอยู่ด้วย ถึงแม้ทางค่ายจะออกมาตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่แฟนคลับและชาวเน็ตยังคงไม่พอใจ พวกเขาบอกว่าเหนื่อยและเบื่อมาก ที่ต้องมาเห็น YG ดูแลจีซูอย่างไม่เท่าเทียมแบบซ้ำๆ